เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว
นี่คือรอกด้วยจ้ะ นี่ ใครเคยกินบ้างเนาะแต่ละที่เรียกว่าจังไดก็คอมเมนต์มาได้ด้วยจ้ะ
เมนูวันนี้นะคะ แกงอีรอกนะคะ ใส่แม่เป้งค่ะ ก็ลืมถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็ลอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ล้างขยำกับเกลือเล็กน้อยแล้วต้มกับใบมะขามนะคะ เพื่อไม่ให้คันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำย่านางนะคะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ข่าใบมะกรูด พริกที่เราโขลกนะคะโขลกใส่ตะไคร้ต้นหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ จากนั้นก็ใส่อีรอกที่เราต้มกับใบมะขามนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดรวมลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็มีเห็ดขอนกับเห็ดฟางค่ะทุกคน เติมน้ำปลาร้าบัวขาวนะคะ แล้วก็ผงนัวเนาะใส่หลายแซ่บหลายค่ะ พริกลูกโดดนะคะ เพิ่มสีสันและความแซ่บเพิ่มขึ้นเนาะ อันนี้คือแม่เป้งด้วยจ้ะ ไม่ได้ซื้อเขาเด้อ แม่ไปหามาเนาะ ได้หลายแห่ง ใส่ลงไปโลดค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บตอนนี้หอมหอมจ้ะ ตบท้ายด้วยผักอีตู่หอมๆค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงอีรอกใส่แม่เป้งนะคะ มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า
จุงกาแมวบองประโอนกรุบกรุบพเนียเด้อจ้าคืนคเนียติดเฮยเนาะหนึ่งนางเหมยพาแซ่บมาเด้อจ้าไงในเนาะบานสำลาจะงานจะงานมาฝากแมวบองประโอนเนาะค่ะ ก็วันนี้ก็ทักทายมาเป็นภาษาเขมรสุรินทร์ถิ่นไทยเด้อจ้าวันนี้เมนูแซ่บๆแกงอีรอกนะคะ ใส่แม่เป้ง ภาษาเขมรก็คือสำลอกระโบะดักมีกัว ถูกแล้วแหละ <laughs> สำลอกระโบะดักมีกัวเนาะกระโบะก็คืออีรอก มีกัวก็คือแม่เป้งนะวันนี้ก็สอนภาษาเขมรวันละนิดก็แล้วกันเนาะทุกคน <laughs> มาค่ะ แกงเองแซ่บเองใส่น้ำปลาร้าบัวขาวแซ่บๆข้าวหอมมะลิผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่จะบอกว่าสูตรเหมยอร่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็รอกมันเยอะเด้อจ้ะใครอยากไปแกงตามสูตรที่เหมยทำก็จัดเลยจ้ะพี่น้อง ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะ คนอย่างคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บใช่เนาะ จะบอกไงดีว่า ไม่อยากจะอวยว่าตัวเองทำอร่อยนะทุกคน แต่ว่ามันอร่อยจริงๆอ่ะเผ็ดมันคือเห็ดฟาง เห็ดฟางมดกัดเนาะเห็ดฟางกับเห็ดหอน นี่คือรอกด้วยจ้ะ นี่ ใครเคยกินบ้างเนาะแต่ละที่เรียกว่าจังไดก็คอมเมนต์มาได้ด้วยจ้ะ เอาจริงเหมยชอบนะทุกคนมันได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาเนาะของแต่ละภาค ขนาดภาคเดียวกันยังเรียกไม่เหมือนกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ที่สุดจ้ะ หลุด มันหงิดบักแมงวันเนาะ ใครเคยกินบ้างเนาะแกงอีรอก คอมเมนต์มาบอกได้ด้วยจ้ะ ใช้ทำกับข้าวอะไรได้บ้างเนาะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ สามารถเอาไปแกงเลียงก็ได้จ้ะพี่น้อง แกงเลียงเป็นตาแซ่บ นี่เหมือนแกงคล้ายแกงหน่อไม้ เราจะใส่ข้าวเบือหรือว่าไม่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วแต่ความชอบแต่เหมือนชอบแบบนี้ค่ะ ถ้าใส่ข้าวเบือมันก็จะข้น ผักอีตู พระรอกนี่ ส่วนมากก็แถบภาคอีสาน หลายด้วยจ้ะช่วงนี้1 ปีมีครั้งมันจะขึ้นช่วงหน้าฝนนะคะ ขึ้นช่วงหน้าฝน ในพื้นที่ที่ ความอุดมสมบูรณ์เนาะของพื้นดิน หมายถึงความชุ่มชื้น จังไหนเนาะนี่ แล้วมันก็จะขึ้นเนาะ มันจะมีเง่าอยู่ใต้ดิน ที่ตรงไหนที่มันเกิดขึ้นตลอดมันก็จะขึ้นเรื่อยๆขึ้นตลอดด้วยจ้ะ เมื่อกี้ก็จัดเพลงตามคำขอ ป้าแมงวัน มันเย็นแล้วแต่ มีพี่ขอมาเนาะเขียนฝันไว้ข้างฝา ขอมาอีกเมนูหนึ่งก็น้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเนาะ ตามคิวค่ะพี่น้อง หลายแห้ง แต่ก็พยายามที่จะ เอาใจ FC เนาะ ขอมาก็จัดให้ด้วยจ้ะถ้าหนูทำได้เนาะถ้าทำไม่ได้ก็ ซื้อเอา <laughs> นี่ค่ะ ขึ้นอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ลักษณะลำต้นมันก็จะเป็นสีเขียวด้วยจ้ะด่างๆสีขาวสีดำ ลำต้นกลมมนค่ะ มีความ คล้ายกับ สายบัว ไม่คล้ายก็ตรงที่ว่ามันมีพิษนี่แหละ ต้องไปต้มก่อน เขาถึงบอกว่าลอกเนาะต้องลอก ก่อนเนี่ยอร่อยมากมันสายบัวเลย ลอกให้ขาวจั๊วะ พอเราลอกแล้วเราก็ต้องเอาไปต้มผ่านกระบวนการต้ม ถ้าไม่ใส่ใบมะขามก็ใส่เกลือก็ได้ค่ะขยำเกลือเนาะ แมงวันมันได้กินอ่ะพี่น้อง ขออนุญาตปัดไปด้วยด้วยจ้ะ ถ้ามีใครช่วยปัดหนูก็ ขอบคุณเด้อ แซ่บ เห็ดขอน ช่วงนี้หลายแห้งจ้ะ มันจะมักขึ้น ในช่วงฤดูฝน1 ปีมีครั้งเนาะ อร่อย จะต้มกะทิกินกับน้ำพริกก็แซ่บแล้วจ้ะ ใครมีเนื้อนมเอ้ยไม่ใช่ ใครมีเมนูแนะนำเนาะของอีรอก คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อ แม่เป้ง เผ็ดค่ะพี่น้อง รอก แต่ที่ก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วบ้านหนูเขาเรียกว่า กระโบะ อร่อย ส่วนมากก็แม่ก็แกงใส่หน่อไม้ด้วยจ้ะ มีประโยชน์คือกันเนาะ ช่วยลดน้ำตาลในหลอดเลือดด้วยจ้ะ ลดคอเลสเตอรอล สำหรับคนที่อยากควบคุมน้ำหนักนะ แซ่บ ใส่ผักอีตูหอมๆ ร้องเพลงยาวหน่อยก็ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง ลูกโดดก็เป็นพริก พริกขี้หนู อร่อย แม่เป้ง ใส่แม่เป้งหรือใส่ไข่มดแดงก็ได้ ประเด็นคือ ตอนนี้มันไม่มีไข่มดแดงแล้ว มันไปเป็นแม่เป้งหมดแล้วค่ะทุกคน แซ่บ โอ้สุดยอดเหงื่อแตกพัก ยัง มีความอุ่นๆอยู่ เดี๋ยวไปกินต่อ แต่คลิปมันจะยาวไปเนาะทุกคน
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหา ไม่ตรงที่ เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่า ให้ไว เช่า ห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอยส่งคืน